สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมาพาต่อนะครับไอ้แผงสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เป็นเป็นแผงไฟเขานะครับอันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็ พอดีเขาช่วงเขาลดราคานะครับ แผงละร้อยนะครับตัวนี้ ขนาดยี่สิบเอสองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ดวงไฟ แอล อี ดี ใหญ่นะครับแจ้งนะครับ เคยมีเคยสั่งมาแล้วก็จะเป็นเม็ดเล็กอันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็แผงเสีย ก็จะมาพาเพื่อนต่อใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวรับสัญญาณรีโมทครับตัวนี้ ปกติเขาจะติดอยู่กับไอ้แผงแบบนี้นะฮะ อันนี้มันเป็นอีกรุ่นหนึ่ง เนี่ย ก็จะมีไฟบอก ตรงนี้เป็นไฟ แอล อี ดี บอกนะครับเวลาชาร์จไฟนะครับก็มาดูจุดต่อกันเนาะวันนี้ ก็อันนี้จะเป็นแบตบวก แบตลบแบตลบครับก็จะเป็นที่ต่อกับแบตเตอรี่ครับวันนี้เราจะมาใช้กับแบตเตอรี่นะครับตัวนี้จะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์ เป็นแบตลิเธียมนะครับก็ปกติแผงอะตัวนี้จะใช้ สามจุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้เป็นจุดต่อของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ S ลบ S บวกก็มีจุดต่อแค่ สี่จุดนะครับแบตกับจุดเอแบตเตอรี่จุดต่อแบตเตอรี่กับจุดต่อแผงโซลาร์เซลล์ ก็ เพื่อนๆสามารถซื้อมาต่อใช้งานได้ครับวันนี้จะมาใช้กับแผง นี่ฮะ แผงหกโวลต์นะครับตัวนี้ หกโวลต์ ตอนมีตอนชาร์จไฟนะครับก็จะได้ประมาณเจ็ดโวลต์ครับชาร์จตอนโดนแสงอาทิตย์นะฮะ ก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์นะครับ เราจะมาใช้กับแผงตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วจะใช้กับแผงตัวนี้ก็จะต้องใช้ ประมาณสักสิบวัตต์จะดีนะครับแผงโซลาร์เซลล์เวลาชาร์จแต่นี้จะใช้แค่แบตก้อนน้อยๆก็ใช้แผง ตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้มาต่อให้เพื่อนๆดู ถ้าจะเอาไปใช้งานให้มันชั่วโมงนานๆเนี่ย ติดใช้งานตอนกลางคืนนานๆก็ต้องใช้แบตให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ ต้องให้เป็นสักที่ยี่สิบแอมป์ขึ้นแผงก็ต้องเป็นแผงหกโวลต์สิบวัตต์นะครับอันนี้มาต่อใช้งานให้เพื่อนๆดูว่าจุดไหนเป็นจุดไหนอันนี้ก็จะเป็นแจ็ค ตัวเมียนะครับเอาไว้วันนี้จะใช้กับ แจ็คต่อตัวนี้นะ ไอ้แผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้ที่ซื้อมานี่คือ มันมีจุดต่อใช้งานหลายอันนะครับชาร์จโทรศัพท์ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นไฟประมาณห้าโวลต์นะครับ วันนี้ จะจะมาใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ ก็จะมาต่อ ที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ S ลบกับ S บวกนะครับ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ S ลบ แล้วก็ S บวก แบตเตอรี่ก็ ดำลบแดงบวกนะครับก็ ตรงคำว่าแบต แบตบวก อันนี้แผงวงจรนี้นะถ้าต่อใช้ไฟเข้าปุ๊บมันก็ติดเลยนะครับ ต่อไม่ยากครับก็เป็น F ลบ เนี่ย ต่อเข้าไปแผงก็ติดเลย แต่เรามีรีโมทครับใช้รีโมทปิด เนี่ย ตัวนี้ไอตัวรับสัญญาณมันจะอยู่ แบบนี้นะครับก็เอาไว้ต่อกับตรงแอบตรงไหนก็ได้ครับเวลาใส่โคมหรือใส่อะไรเนี่ย ก็ อันนี้เราก็จะมาดู วันนี้จะใช้ไฟเหมือนเดิมครับเนี่ย ไฟหลอดใต้นะครับ เนี่ยใช้ไฟแทนแสงอาทิตย์นะฮะ ส่องกระทบกับแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวมาวัดไฟดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่ ก็ อันนี้เป็นขั้วบวกข้างในอันนี้ลบ วัดไฟดูนะครับ หกโวลต์นะครับเนี่ย ที่ออกมาจากแผงที่เราชาร์จไฟที่ชาร์จกับแสงอาทิตย์นะครับ ที่มัน แผงโดนกระทบกับหลอดไฟครับก็วัดไฟก็เนี่ย หกโวลต์นะฮะ เนี่ยหกโวลต์ ก็จะมาต่อใช้งานนะฮะตัวนี้แผง ก็เสียบใช้งานได้เลยนะฮะ เปิดใช้งาน ติดนะฮะตั้งออโต้ไปนะฮะ เดี๋ยวพอไม่มีแสงเดี๋ยวผมปิดไฟนะ ความแผงครับให้มันมืดนะฮะ กดปิด ตั้งออโต้ เนี่ย ตัวนี้ ไฟกำลังชาร์จเข้า ไอแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ จากแผงนะครับ เห็นเพื่อนเห็นไหมครับไฟกระพริบสีแดง เนี่ย มันชาร์จกำลังชาร์จไฟเข้านะ ผมคว่ำแผงก่อนฮะ เนี่ยพอแผงโซลาร์เซลล์ไม่โดน แสงนะครับมันก็จะไฟก็จะติดขึ้นมานะครับก็ หลักการต่อใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อใช้งานเองได้นะครับก็งบประมาณไม่ไม่ถึงพันนะครับทำใช้งาน ตัวแผงก็ ตัวแผงก็แค่ร้อยกว่าบาทครับถ้าซื้อแบบไม่ลดราคาก็สองร้อยกว่าบาท แบตก็ใช้ก้อนใหญ่กว่านี้หน่อย หรือใช้วัตต์ A แอมป์เยอะๆนะครับก็ประมาณสักถ้าชุดแผงนี้นะครับแนะนำให้ใช้ ยี่สิบแอมป์ขึ้นนะครับตัวนี้แล้วก็แผงก็เป็นหกโวลต์สิบวัตต์นะครับอันนี้มันวัตต์วัตต์มันน้อย แต่ถ้าใช้แบตก้อนน้อยๆอย่างเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าว่าใช้แบตก้อนใหญ่กว่านี้ หรือ แอมป์มากกว่านี้ก็ต้องใช้แผงใหญ่กว่านี้นะครับให้วัตต์มันเยอะหน่อยสักสิบวัตต์นะครับ จากที่ผมเคยซื้อเอแผงเอไฟสปอตไลท์นะครับของเขาจะเป็นหกโวลต์สิบวัตต์นะครับแผงโซลาร์เซลล์แล้วแบตนี้ก็จะเป็น อ่า สามจุดสอง โวลต์ ประมาณยี่สิบหกแอมป์หรือไงเนี่ยที่ผมเคยรื้อจากเอสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ พอดี อันนี้มาต่อให้เพื่อนดูคร่าวๆพอดีซื้อแผงมาได้ในราคาแค่ร้อยเดียวนะครับ ก็ มาต่อให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนที่ชอบ ซื้อเองมาประกอบเองใช้งานเองนะครับก็เป็นแนวทางการ ต่อใช้งานนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ